สวัสดีค่ะ วันนี้ยะตาก็พามาวิเคราะห์ว่าผักหวานป่าทำไมถึงไม่งามเมื่อใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ดูต้นนี้กันก่อนนะคะว่าเขางามนะคะเขาเขียวแล้วก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา อันนี้เป็นต้นที่ใส่ปุ๋ยคอกเหมือนกันนะคะ เราไปดูผักหวานป่า5ต้นนะคะ ที่ย่าใส่ปุ๋ยคอกไว้นะคะ ว่าเขาเป็นยังไงว่าทำไมเขาถึงไม่โตเราก็มาวิเคราะห์ช่วยกันนะคะสำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นที่1นะคะเนี่ย กิ่งเขาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแตกเพิ่มขึ้นมาก็คือมียอดเล็กๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นที่2นะคะเนี่ยสำหรับต้นที่2ต้นที่2นี้ย่าโน้มต้นของเขาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้แตกกิ่ง แต่พอโน้มแล้วกิ่งที่เขาแตกขึ้นมา3กิ่ง ดูแล้วว่าลักษณะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเนี่ย เราก็คงต้องรอให้เขาแตกกิ่งกระโดงที่ใกล้ๆโคนติดดินขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้สำหรับต้นที่2นะส่วนต้นนี้เป็นต้นที่3นะคะ ต้นที่3นี่ค่อนข้างจะเติบโตได้ดีกว่า2ต้นแรกนะคะเนี่ยเพราะว่ามีแตกยอดเพิ่มขึ้นมานะใบก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะอันนี้เป็นลักษณะของต้นที่3นะคะ เราไปดูบริเวณโคนต้นของเขานะคะเนี่ยบริเวณโคนต้นของเขาก็จะมีกิ่งอยู่ทั้งหมด4กิ่งนะคะ มีกิ่งแตกเพิ่มมานะกิ่งที่4ก็คือแตกกิ่งใหม่นะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าเขามีการเจริญเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นที่4นะคะเนี่ยสำหรับต้นที่4ย่าโน้มต้นไว้นะคะเนี่ยลำต้น2ต้นที่ไขว้กันอยู่นั่นแหละคือลำต้นที่โน้มไว้นะคะเขาก็แตกยอดอยู่ด้านบน อันนี้ก็คงจะต้องรอให้เขาแตกเป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาก่อนนะคะ เมื่อกิ่งกระโดงขนาดใหญ่ขึ้นมาเขาถึงจะเติบโต อาจจะเป็น2ปีครึ่งหรือ3ปีนะคะ ส่วนช่วงนี้ก็คงจะดูแลเขาไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาแตกกิ่ง กิ่งถึงจะเล็กแต่เราก็รักษาไว้นะคะ ส่วนต้นที่5ต้นนี้นะคะเขาหักไปแล้ว แล้วก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ จึงถือว่าเกิดต้นใหม่ คล้ายๆกับว่าเลี้ยงต้นใหม่ เริ่มต้นนับใหม่เลยนะคะ ก็ถือว่าจะไม่ถึงปีแล้วสำหรับต้นนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูบริเวณใกล้กันห่างกันประมาณ 5-6 เมตรนะคะนี่ต้นนี้ใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะคะเขาเจริญเติบโตต่อไปเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ ก็สวยงามนะคะ นี่เปรียบเทียบให้เห็นว่าผักหวานป่า5ต้นที่ย่าปลูกไว้นั้นทำไมเขาถึงไม่เติบโตทีนี้ที่ย่าเคยพูดให้ฟังว่าย่าปลูกผักหวานไว้เยอะมากนะคะ แต่เขาก็ตายหมดนะก็เหลืออยู่5ต้นนี้นะคะ ก็มาใส่ปุ๋ยนะก็ยังไม่ยอมเติบโตสักเท่าไหร่ ก็แสดงให้เราเห็นว่า การที่ ผักหวานป่าจะเจริญเติบโตได้ดีนี่มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพดินด้วยนะดินตรงนี้นี่ย่าเอาดินขาวเข้ามาถมนะดินไม่มีปุ๋ยเลยนะแล้วเวลาหน้าฝนอุ้มน้ำแฉะเวลาหน้าแล้งแห้งรัดรากนะคะอันนี้ก็ปรับสภาพไปหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร5ต้นนี้ย่าก็คงต้องดูแลต่อไปนะคะต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตขึ้นมานะอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะก็สรุปได้ว่าน่าจะเป็นเพราะดินนะคะย่าว่าเนี่ย นะแต่พืชพี่เลี้ยงอย่างอื่นย่าก็ยังไม่ได้มีเยอะนะคะวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ